กับรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาฝ่ายประถม อาจารย์ประจำวิชาคือ อาจารย์อรัญสำดี ครูผู้สอนคือ ครูจีรพล ศรภักดีนะครับสำหรับชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราก็เรียนกันถึงเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ครูกันนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ไปท่องจำบทอาขยานทำนองเสนาะเรื่องวิชาเหมือนสินค้า ในหนังสือแบบเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่ 43 นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาฝึกท่องบทอาขยานบทนี้ก่อนนะครับ โดยที่ครูจะให้สัญญาณนักเรียนก่อนนะครับ 1 2 3 วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นล่าตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำร้ายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา นะครับ ก็จบกลับไปแล้วนะครับสำหรับบทอาขยานเรื่องวิชาเหมือนสินค้า ครูก็ให้นักเรียนนะครับ กลับไปหมั่นฝึกท่องจำบ่อยๆนะครับ นักเรียนจะได้จำได้นะครับ เมื่อเปิดเทอมมานักเรียนก็จะได้มาสอบเก็บคะแนนกับครูนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของพยางค์และคำนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าพยางค์และคำหมายถึงอะไร พยางค์นะครับ หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งครั้งหนึ่ง โดยมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ครับ องค์ประกอบของพยางค์นะครับ ประกอบไปด้วยกันอยู่สามประกอบไปด้วย3เสียงคือ 1เลย เสียงพยัญชนะต้น 2 เสียงสระ 3 เสียงวรรณยุกต์ครับ เสียงพยัญชนะต้นนะครับ คือเสียงที่เปล่งออกมาก่อน บางคำจะเป็นเสียงพยัญชนะเดี่ยว บางคำจะเป็นเสียงพยัญชนะควบกล้ำก็ได้ เช่นคำว่าอ่าง พยัญชนะต้นคือออ่าง มาก พยัญชนะต้นคือมอม้า ขวาน พยัญชนะต้นคือขอวอ ที่เป็นเสียงพยัญชนะควบกล้ำนั่นเองครับ เสียงสระ คือเสียงที่เปล่งตามติดมากับเสียงพยัญชนะ เช่นคำว่างา เสียงสระอา ชน เสียงสระโอ เสียงสระเอีย เกาะ เสียงสระอนะครับ เป็นต้น สำหรับเสียงวรรณยุกต์นะครับ คือเสียงที่เปล่งออกมาพร้อมกับเสียงสระ เพื่อให้มีระดับเสียงสูงต่ำต่างกันไป เช่นคำว่าใหญ่ เสียงวรรณยุกต์คือเสียงเอก เพื่อเสียงวรรณยุกต์คือเสียงโท สี เสียงวรรณยุกต์ของจัตวา นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมรูปอาจจะเป็นเสียง อย่างเช่นคำว่าเพื่อนะครับ รูปอาจจะเป็นเสียงเอก แต่ว่าเสียงนะครับ จะเป็นเสียงของโทนั่นเองครับ นักเรียนลองไล่ผันเสียงวรรณยุกต์นะครับ เพื่อ เผื่อ เพื่อ เพื่อ เผือ เห็นไหมครับว่าคำว่าเพื่อตกอยู่ตำแหน่งของเสียงวรรณยุกต์เสียงโทนั่นเองครับสำหรับคำนะครับคำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาและมีความหมาย ซึ่งคำนะครับอาจมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นคำว่าไกล อ่านว่าไกล มีหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ กระดุม อ่านว่ากระดุม มีหนึ่งคำสองพยางค์ อุปสรรค อ่านว่า อุปสรรค มีหนึ่งคำสามพยางค์ อธิปไตย อ่านว่าอธิปไตย มีหนึ่งคำสี่พยางค์นั่นเองครับสำหรับคำนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น4ลักษณะคือ 1. คำผสม3ส่วน 2. คำผสม4ส่วน 3. คำผสม4ส่วนพิเศษ และ 4. คำผสม5ส่วน 1นะครับ คำผสม3ส่วนเป็นคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ และเสียงวรรณยุกต์ เช่นคำว่า มา ดู เธอ อะไร เป็นต้นนะครับ 2. คำผสม4ส่วน เป็นคำที่ผสมด้วยพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และเสียงวรรณยุกต์ เช่นคำว่า ค้น หาว ข้าม โบย วิ่ง แข็ง เป็นต้นนะครับ 3นะครับ คำผสม4ส่วนพิเศษ คือ คำที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ เสียงวรรณยุกต์ และอักษรการันต์ จะไม่มีตัวสะกดนะครับ เช่นคำว่าเล่ โพ เสน่ห์ เป็นต้นนะครับ คำที่4ข้อที่4คำผสม5ส่วน เป็นคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด เสียงวรรณยุกต์ และอักษรการันต์ เช่นคำว่าแพทย์ ทิพย์ พัน โบสถ์เป็นต้นนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการเรียนการสอนสำหรับ ของพยางค์และคำนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดทักษะนะครับ ครูก็ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดใบงานนะครับ ด้วยกัน1ใบงานที่มีแบ่งออกเป็น2ส่วนในกัน นะครับ คือ ส่วนที่1นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนคำอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ แล้วเขียน แยกส่วนประกอบของคำลงในตารางให้ถูกต้อง ครูก็ได้ยกตัวอย่างมาครับ มาคำว่าโพนะครับ เสียงพยัญชนะต้นคือ พอพานสระคือสระโอ มีตัวสะกดไหมคำว่าโพ ไม่มีแล้วก็ขีดไปนะครับ เสียงวรรณยุกต์มีไหมไม่มีก็เป็นเสียงสามัญส่วนคำว่าส่วนอักษรการันต์ก็คือ ทอธงสระอิการันนั่นเองครับ ส่วนตอนที่2นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนคำอ่านและ บอกจำนวนพยางค์ของคำต่อไปนี้ คำว่า เมล็ด พฤหัสบดี โบราณคดี ปรักหักพัง แล้วก็ขยักขย่อนนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนของเรื่องพยางค์และคำ ครูย้ำให้กับนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กลับไปท่องบทอาขยานทำนองเสนาะเรื่อง วิชาเหมือนสินค้าวรรณคดีลำนำหน้าที่ 43 นะครับ ให้นักเรียนหมั่นฝึกท่องจำบ่อยๆนักเรียนจะได้ ท่องจำได้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่ตั้งใจในการเรียนการสอนชั่วโมงนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ